หนีบ่มอมตัดเขาบ่ขาด จังว่าเป็นญาติทางใด ฮู้อยู่ว่าเขาบ่ได้จริงจังก็ตั้งหน้าตั้งตาอภัย ตัวทุกเตือก็ไปอ่อนทุกครั้งจักว่าเป็นหยัง มาสวดนา สวัสดีครับพี่น้องประชาชนคนไทยที่เคารพทุกคน บรรยากาศเช้าๆแบบนี้ผมว่าหลายที่นะครับวันนี้เนี่ย ถ้าเป็นพื้นที่ภาคใต้บ้านเรานะตามร้านน้ำชงน้ำชาตอนนี้มันคงจะไม่มี เรื่องอะไรที่คุยกันแล้วครับนอกจากเรื่องการเมืองตอนนี้ ก็เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนแล้วเหลือประมาณสักสองสัปดาห์เศษเราก็จะมีการเลือกตั้งกันแล้วเธอคิดว่า ตอนนี้ทุกคนก็ต่างแบบจับตามองการเคลื่อนไหวกันว่าแต่ละพรรคไหนจะไปทางไหนยังไงนโยบาย ดีๆออกมายังไงเมื่อคืนนี้ผมก็ดูนะครับทาง ทีวีช่องสามที่บอกเขามีการดีเบตกันนะครับ ของผู้แทนแต่ละพรรคนะครับการดีเบต ของ แต่ละพรรคที่จะ เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะครับก็ดูแล้วก็ ก็มีประเด็นหลายเรื่องเหมือนกันที่สำคัญเมื่อเช้านี้กลับรถมาเนี่ยครับแถวถนนสุโขทัยเนี่ยก็พบ ป้ายโปสเตอร์ในการหาเสียงของพรรคการเมืองแต่ละพรรคเนี่ยติดเต็มไปหมดแต่ว่าละลงละลางเอ้ยไม่ใช่ คือ มันเต็มท้องถนนเลยนะแต่ว่าตอนนี้นะครับก็ ปรากฏว่ามีพรรคการเมืองหนึ่งนะครับก็ชูนโยบายเรื่องการแก้ไขปัญหายาเสพติด ผมต้องขอประทานโทษนะครับออกชื่อพรรคก็ได้ก็คือพรรคเพื่อไทยนะครับ เขาใช้สโลแกนว่า เพื่อไทยมายาเสพติด หมดไป เกินความปลอดภัยในชีวิต ให้แก่พี่น้องประชาชนนะครับ ของพรรคเพื่อไทย นะครับไอ้นี่เป็นนโยบายที่เราคิดว่าหลายพรรคไม่ค่อยพูดถึงนะครับผมจริงๆแล้วมันเป็นปัญหารุนแรงนะครับเราเองก็ ไม่ได้ฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะผม อย่างที่เรียนแล้วว่าคือทุกพรรคมันก็คือ พี่น้องประชาชนคนไทยเราด้วยกันทั้งนั้นแหละแต่จะมีแนวทางหรือว่าอุดมการณ์อะไร ก็ว่ากันไปทั้งหมดก็สู้กันบนพื้นฐานกฎกติกาภายใต้รัฐธรรมนูญ ภายใต้ระบบการปกครองในระบอบประชาธิปไตย เหมือนกันหมด แต่พรรคนี้ก็ชวนนโยบายในเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดซึ่งผมมองว่าเป็นปัญหาที่ แบบมี มีผลกระทบต่อ ความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนและกระทบต่อความมั่นคงขององค์ประเทศชาติ นะครับ และเป็นปัญหาที่ยืดเยื้อเรื้อรังมานะครับ ที่ มันกัดกร่อนบ่อนทำลายประเทศเรามายาวนานพอสมควรสร้างความสูญเสีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันที่ เด็กๆเยาวชนเนี่ยนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีจนถึง ยี่สิบสี่ ปีนะถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงที่ มีอัตราการเขาเรียกว่า ติดยาเป็นผู้ติดรายใหม่เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้น คือเขาพยายามควบคุมอย่างเต็มที่มันก็ มันก็ไม่ได้ผลสำเร็จ ก็ไม่รู้ว่าในเนื้อหาจริงๆของพรรคเนี่ยที่บอกว่าถ้าเพื่อไทยมาแล้วยาเสพติดจะหมดไปเนี่ยจะดำเนินการอย่างไร อันนี้ผมก็ไม่ทราบรายละเอียดแต่ว่าก็ ก็อยากจะเรียนอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วยาเสพติดเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องทำให้หมดไปนะครับผม คือ เท่าที่ผมได้ศึกษาปัญหาเรื่องนี้มาเนี่ยผมพบความจริงประการหนึ่งว่าจริงๆแล้วยาเสพติดเนี่ย โดยตัวของมันเองแล้วเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่มีโทษ ด้านเดียวนะครับ มันก็เหมือนกับ วัตถุสิ่งของหรือสารสังเคราะห์หรือสิ่งประดิษฐ์คิดค้นที่มนุษย์เราสร้างขึ้นมาบนโลกนี้ หรือที่มันมีอยู่ในธรรมชาติที่เราไปประยุกต์นำมาใช้นำมาบริโภคนะครับนำมาใช้ประโยชน์อะไรพวกนี้มันก็มีคุณทั้ง มันทั้งสองด้านเป็นเหรียญทั้งสองด้านมีดสองคม คือด้านหนึ่งมันก็ให้โทษด้านหนึ่งมันให้คุณประโยชน์แม้แต่อาหารการกินยารักษาโรคทุกชนิดก็เป็นเช่นนี้เหมือนกัน นะครับยาเสพติดก็ถือว่ายานะครับไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดสิ่งเสพติดสารละเหย วัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทต่างๆเหล่านี้ ล้วนแต่มีคุณประโยชน์ในทางด้านการแพทย์ทั้งสิ้นที่นำมาใช้ นะครับยาเสพติดก็เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นพวก ไอ้ มอร์ฟีนก็ดีพวกไอ้ยาบ้าพวกแอมเฟตามีนเมทแอมเฟตามีนอะไรก็แล้วแต่พวกเนี้ย โดยตัวของมันเองมันก็มีคุณค่ามันเพียงแต่ว่า มนุษย์ เราด้วยกันนี่แหละที่นำมันมาเป็นเครื่องมือในการที่จะมาห้ามมันมาแย่งชิงผลประโยชน์กัน นะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ในภูมิภาคของเราที่เป็นรอยต่อสามประเทศที่เรียกว่าดินแดน สามเหลี่ยมทองคำตรงนั้นแหละเป็นแหล่งผลิตที่สำคัญเพราะว่ามันมี ภูมิรัฐศาสตร์ในทางด้านการเมืองระหว่าง รัฐบาลเมียนมากับชนกลุ่มน้อยที่มีความขัดแย้งและก็จำเป็นต้อง อาศัย กำลังทรัพย์มาเพื่อที่จะจัดหาปัจจัยในการที่จะ ทำสงครามหรือว่าคือ ทวงคานอำนาจกันก็เริ่มมีการผลิตยาเสพติดออกมา แล้วทีนี้ยาเสพติดเนี่ยมันก็ไหลทะลักเข้ามาในประเทศไทย แล้วด้วยความไม่รู้ความไม่รู้เท่าทันของเด็กๆเยาวชนหรือว่า ผู้ใหญ่บางคนก็แล้วแต่ก็ทำให้มีการ เข้าไปพัวพันกับยาเสพติด กลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มคนที่เขาเรียกว่ากระบวนการค้ายา พวกนี้ก็ได้ประโยชน์ นะครับ ในขณะที่คนเสพเองนี่ก็แบบเป็นคนที่หลับไหลนะครับ หลับไหลยังไม่ตื่นยังไม่รู้เท่าทันของมันแต่ที่ว่าจะใช้ให้มันเป็นประโยชน์ก็กลับนำมาใช้มันเป็น เป็นโทษต่อร่างกาย ไอ้คนพวกนี้เลยน่าเคี่ยนความจริงถ้าก็ตื่นรู้ซะหน่อยรู้ว่าเออ มันประโยชน์มันเป็นอย่างนี้โทษมันเป็นอย่างนี้เราก็เอาส่วนที่เป็นประโยชน์ต่อให้มันมีโทษขนาดไหนเหมือนกับยา เบื่อสุนัข ยาเบื่อหนูยาอะไรก็แต่เนี่ยยาฆ่ายุงฆ่าหญ้าเนี่ยมันมีโทษมานะ แต่ถ้าเราไม่นำเข้าปากของเราเนี่ยมันใครจะบังคับเราโจนะครับมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ เลือกใช้แต่คุณของมัน แล้วก็ประโยชน์ทิ้งไป นะครับ ดูเหมือนง่ายนะครับแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยปรากฏว่าจริงๆแล้วยังมันมีปัจจัยหลายตัวเลย นะครับที่ทำให้คนเนี่ยต้องหันไปพึ่งพายาเสพติดเพราะว่ามันเป็นพยาธิทางสังคม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชีวิตครอบครัวปัญหาการงาน ความเครียดความแปลกแยกอะไรก็แล้วแต่ที่ผลักดันให้คนบางคนเนี่ยเขา จำเป็นต้องไปหาความสุขแบบปลอมๆเพราะว่าความสุข สำคัญตัวหนึ่งในสมองของมนุษย์เราก็คือสารโดปามีนเมื่อมันไม่สามารถที่จะ ได้รับจากความสำเร็จ นะครับตามเป้าที่เราตั้งไว้ในชีวิตสุดท้ายเราก็ต้องสร้างโดปามีนแบบหลอกๆขึ้นมาก็คือไปหายาเสพติดมาใช้ อันนี้ก็เลยก็บอกว่าอยากจะบอกว่านโยบายเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีแต่ก็ต้องใช้วิธีการที่ถูกต้อง ที่ผ่านมานี้เราสู้กับปัญหายาเสพติดมาตลอดเลยนะครับ เราตั้งหน่วยงานเฉพาะกิจขึ้นมาผมใช้คำว่าเฉพาะกิจนะครับคือสำนักงาน คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเรามีการปรับปรุงกฎหมาย ยาเสพติดที่กระจัดกระจายอยู่หลายฉบับรวมกันเป็นประมวลกฎหมายยาเสพติดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นกลไกใหม่ที่จะแก้ไขปัญหายาเสพติด เราตั้งสมมติฐาน กันไว้ว่าผู้ป่วยผู้เสพเป็นผู้ป่วยนะครับไม่เอาเข้าไป เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไม่เอาไปเข้าสู่เรือนจำเพราะว่าตอนนี้ นักโทษของเราก็แออัดยัดเยียดหน้าดูแล้วบางคนเรียกว่าคือ คนล้นคุกนะครับผู้ต้องขังล้นคุก ความจริงยังไม่ล้นนะแต่ล้นมันก็คงตะลักเหมือนน้ำเลยนะครับผม แต่ว่านั่นแหละก็คือปัญหาทั้งหมดทีนี้มันจะแก้ปัญหาปัญหายังไงผมก็อยากดูแนวทางเพราะว่าเท่าที่ผม วิเคราะห์ดูข้อมูลตัวเลขเนี่ย ปรากฏว่า ปริมาณเนี่ย คดียาเสพติดเนี่ยจริงๆแล้วถ้าจับกันจริงๆเนี่ยนะครับ มันมีอยู่ ประมาณเป็นห้าแสนคดีเลยนะ นะครับแต่ละปีมันเยอะมากเลยแต่ว่าส่วนมากก็เป็นคดีเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการเสพการ มีไว้ครอบครองเพื่อเสพอะไรพวกนี้แต่ความผิดร้ายแรงเนี่ยมีอยู่ประมาณแค่ หลักหมื่นกว่าคดีเองนะครับ นั่นแสดงว่าคือกลุ่มผู้ค้ารายย่อย หรือว่าแบบ พวกที่มีอำนาจอิทธิพลเนี่ยก็ยังค้ายาเสพติดได้อยู่ ปัจจัยสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายตรงเนี้ย มันเป็นสิ่งที่สร้างความเคลือบแคลงใจพอสมควรนะว่าจริงๆแล้วเขายืนอยู่ฝ่ายไหน ผมเชื่อว่าเจ้าที่ของรัฐเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนดีนะครับ มีบางส่วนเท่านั้นที่เป็นส่วนน้อยแต่มันก็เป็นข่าวให้เราปรากฏอยู่เนืองๆเหมือนกันว่า เข้าไปมีส่วนร่วมรับผลประโยชน์ ระหว่างผู้ค้ายาเสพติดเนี่ยกับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่ปปส เจ้าหน้าที่ปปง ที่มีหน้าที่จัดการเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์นะตามยึดอายัดทรัพย์สินให้ตกเป็นของเป็นตำรวจก็ดี ฝ่ายปกครองก็ดีอะไรพวกนี้ หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ทุกประเภทนะว่าไม่เป็นจะเป็นข้าราชการไหนๆก็แล้วแต่พนักงานส่วนท้องถิ่นสมาชิกท้องถิ่นสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น ทุกคนเนี่ยล้วนมีหน้าที่ที่จะช่วยกันทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่า ในทางปฏิบัติเราไม่รู้ว่าความจริงนะคนเหล่านี้นะยืนอยู่กว้างไกลไหนนะครับมันต้องเคลียร์นะต่อไปเนี่ยต้องเคลียร์ชัดว่าคนที่จะทำงานยาเสพติดนี่ ในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดแน่นอนว่าเราจะเอาพระสงฆ์เนี่ยไปทำเนี่ยมันไม่ได้ เพราะว่าเราต้องไปสู้รบปรบมือกับกระบวนการขายยาที่มีเทคนิคและวิธีการที่ การขายที่ซับซ้อนขึ้นตามเทคโนโลยีนะติดต่อสื่อสารกันง่ายขึ้นตกลงซื้อขายกันง่าย ส่งยาผ่านระบบ โลจิสติกในรูปแบบใหม่ก็คือ Delivery นะครับส่ง แล้วก็มีการใช้ ตัวกลางนะครับเปิดบัญชีมา มีซิมปีอะไรพวกนี้มันเกี่ยวโยงกันหมดเป็นระบบนะครับ ผมก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่า แนวนโยบายของพรรคดังกล่าวเนี่ย ถ้าสมมุติว่า ทำให้มันเกิดผลสัมฤทธิ์ที่จะบอกว่าจะทำให้ยาเสพติดหมดไปมันคงเป็นไปไม่ได้นะเพราะว่ามันมีกระบวนการควบคุมยาเสพติดอยู่ ให้มันอยู่ในที่ที่มันควรอยู่อยู่ในโรงพยาบาลอยู่ใน สถานที่ได้รับอนุญาตจากออยนะครับให้ใช้ ให้ใช้นะครับให้ครอบครอง วัตถุออกฤทธิ์หรือยาเหล่านี้ไว้ใช้ประโยชน์นะครับ ในทางด้านการแพทย์ก็ดีในทางอุตสาหกรรมก็ดีมันจำเป็นต้องมีอยู่นะครับแต่เราสามารถคุมมันได้คือควบคุมมันอยู่ มันก็จะไม่เกิดโทษกับเรา แต่กลุ่มเป้าหมายสำคัญก็คือจะทำยังไงพี่น้องประชาชนทุกคนตื่นรู้ให้ได้นะครับว่า ตื่นรู้ให้ได้ว่ายาเสพติดเนี่ยนะคุณมันมีโทษมันก็มี คุณต้องไม่เอาโทษมันมาใช้สำหรับตัวเองนะครับ เพราะมันคือการบ่อนทำลายตัวเองทำลายครอบครัว ทำลายชุมชน หลายต่อหลายครั้งเราเห็นข่าวลูกฆ่าพ่อพ่อฆ่าลูกเกี่ยวกับปัญหายาเสพติดในครอบครัว บางคนเผาทำลายทรัพย์สินในครัวเรือน นะครับ ทำร้ายคนในชุมชนคนใกล้ชิดเป็นที่หวาดกลัว กลายเป็นบุคคลอันตรายเหมือนระเบิดเวลาที่อยู่ ทุกชุมชนหมู่บ้านในขณะนี้ นี่คือสิ่งที่น่ากลัว เราจะต้องทำยังไงนะครับให้คนเหล่านี้มันตื่นรู้ควรจะเป็นหน่วยงานไหนที่จะต้องมีบทบาทในเรื่องนี้ เท่าที่ผมมองเนี่ยผมมองเห็นว่ากระทรวงที่น่าจะมีบทบาทสำคัญที่สุดในการแก้ปัญหายาเสพติด ก็คือกระทรวงความมั่นคงของมนุษย์หรือพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือ ที่เราเรียกว่าพม.แล้วก็หน่วย ที่เป็นเป้าหมายของการแก้ปัญหาเรื่องยาเสพติดก็คือสถาบันครอบครัว นะครับเพราะว่าถ้าคนที่เกิดมาในครอบครัวที่ดีที่มีความพร้อมที่มีองค์ประกอบ ทางด้านจิตใจวัตถุ นะครับรายได้แล้วก็ความรู้พวกนี้มันก็จะทำให้เด็ก มีภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติเลย นะครับ นั่นคือว่าในครอบครัวครอบครัวหนึ่งควรจะมีสมาชิกสามคน พ่อแม่ลูกที่มีความรักความผูกพัน มีสายใย นะครับ สายใยรักจากอุทธรที่มันผูกพันกัน มันจะทำให้เขามีความภูมิคุ้มกัน มีที่พักอาศัยที่มั่นคงถาวร นะครับ สามห้องนอนสองห้องน้ำ มียานพาหนะสี่ล้อสักหนึ่งคัน พ่อแม่มีรายได้รวมกันสักประมาณสัก เจ็ดแปดหมื่นต่อเดือน และก็ส่งเสริมให้มีกิจกรรมครอบครัวพ่อแม่ลูกที่มีโอกาสได้ไปทำกิจกรรมร่วมกันไปตั้งแคมป์ไปตกปลาไป ไปทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันสร้างความเนี่ย ถ้าทุกครอบครัวในประเทศไทยเราเนี่ย นะสามารถที่จะ ผ่านเกณฑ์ตัวชี้วัดเหล่านี้ได้ที่ไม่เป็นรูปธรรมแบบนี้ผมเชื่อเลยว่านะโอกาสที่เด็กจะ ไปติดยาเสพติดมันน้อยมากเลยแต่ว่าทุกวันนี้ปรากฏว่า กระทรวงพม.เนี่ยมีบทบาทในการ แก้ไขปัญหายาเสพติดน้อยมากเลยแล้วก็ ลักษณะการทำงานของ หน่วยงานเนี่ยกระทรวงนี้ก็มีการแบ่งฟังก์ชันการทำงานออกไปเป็นอันนี้ดูเด็ก อันนี้ดูอันนี้ดู ผู้สูงอายุ อันนี้ไปดูเรื่องสวัสดิการอะไรไม่ คือเราแยกกันหมดเพราะมันเป็นต่างคนต่างกรมต่างนิติบุคคลในการประสานงานมันยากความจริงไม่น่าจะแบ่งเนี่ย มันน่าจะมีชัดเลยว่าคือเป้าคือครอบครัวเอาครอบครัวเป็นตัวตั้งเลยสร้างสถาบันครอบครัวให้เข้มแข็ง เมื่อครอบครัวเข้มแข็งได้อย่างนั้นครอบครัวมันต้องมีมิติทางด้านจิตใจความรักความผูกพัน มีมิติทางด้านทรัพย์สินมิติทางด้านรายได้ การศึกษา นะหลายๆอย่างประกอบกันที่ทำให้ความมั่นคงของมนุษย์มันเกิดรากฐานความมั่นคงของมนุษย์แต่มนุษย์จะต้องอยู่ในสถาบันครอบครัว นะครับ มนุษย์ไม่สามารถอยู่ตามลำพังโดยปราศจากสถาบันครอบครัวได้สังเกตได้เลยว่าในตอนที่เราเป็นวัยเด็กเราก็จะอยู่อาศัยกับพ่อแม่ และก็พี่น้อง นะครับที่ร่วมมูทรเกิดมาด้วยการเล่นด้วยการวิ่งในการเรียนหนังสือ พอโตใหญ่ขึ้นไปปั๊บ เราก็ต้องเรียนหนังสือมีงานทำก็แยกไปมีครอบครัวทุกคนแยกไปมีครอบครัวมา ครอบครัวของตัวเองหมด ในขณะเดียวกันนะ ถ้าคนไหนที่ไม่มีครอบครัวก็อาจจะอยู่กับพ่อแม่สักวันพ่อแม่ก็จัดแก่ชราภาพแล้วก็เสียชีวิต ครอบครัวเก่าก็จะล่มสลายเหมือนกับเรือลำ ลำเดิมที่เราเกิดมามันแตกสลายไปแล้วเราก็ต้องไปอยู่ในครอบครัวใหม่ ที่มีความรักความเอื้ออาทรเกื้อกูลทุกคนต้องหาเรือลำใหม่ทันที ลำเดิมมันก็ตายไปตายไปแล้วก็หาลำใหม่ลำใหม่เป็นอย่างนี้ ถ้าคิดได้อย่างนี้นะผมเชื่อเลยนะครับว่า เรา จะมองเห็นทางสว่างในการแก้ปัญหายาเสพติดรวมถึงแก้ปัญหาต่างๆที่เป็นพยาธิทางสังคมได้นะ หมายความว่าทำให้ครอบครัวเข้มแข็งนี่คือเป้านี่คือโจทย์ที่ประเทศเราต้องตั้งถ้าเราเริ่มต้นจากจุดนี้ดีเมื่อไหร่แล้วนะ ทุกอย่างเนี่ยประเทศนี้ก็จะดีกันไปโดยปริยายเลย นะครับเมื่อพ่อแม่มีความรักกันมีความเอื้ออาทรต่อลูก มีการงานที่ สร้างรายได้ให้กับครอบครัวก็สามารถส่งให้การศึกษากับบุตร และบุตรเองก็ได้รับการดูแลนะครับแล้วก็มีกิจกรรมครอบครัวที่มีส่วนร่วมกันสร้างความผูกพันเด็กก็จะโตขึ้นอย่างมีคุณภาพ แล้วมันก็จะเกิดประโยชน์ในด้านมิติต่างๆไม่ว่าจะเศรษฐกิจสังคมหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับจะเป็นผลพวงนะครับ ผมก็อยากจะฝากไว้ให้คิดดูนะครับคลิปนี้ผมพูดยาวนะครับแต่ว่าความจริงแล้วก็อยากจะให้ บรรดาพรรคการเมืองหรือว่า พี่น้องผู้แทนราษฎรทุกคนที่อุตส่าห์อาสา ตัวก็มาเพื่อที่จะรับใช้พี่น้องประชาชนอย่าดีแต่พูดแล้วก็พยายามทำเรื่องนี้ให้ได้ทั้งทีหนึ่ง นะครับ เพราะผมเห็นแล้วว่า รากฐานความมั่นคงของสถาบันครอบครัวมันคือความมั่นคงของประเทศชาติอย่างแท้จริง นะครับถ้าเรามีความ สุขกับชีวิตในครอบครัวลำบากทุกครั้งนึกถึงพ่อแม่แล้วมันมีความอุ่นใจนั่นแหละคือความ อบอุ่นปลอดภัยแล้วยาเสพติด มันจะอยู่ตรงไหนก็จ้างหัวมันเพราะว่าเมื่อเรารู้เท่าทันประโยชน์ของมันแล้วเราก็ไม่นำมันเข้าสู่ปาก มันก็ไม่ทำอะไรเราได้เลยครับผมครับวันนี้ก็คุยมายาวนานพอสมควรเลยประมาณ สิบแปด สิบเก้า นาที แต่ถ้าสมมติว่าคลิปนี้มันมีสาระประโยชน์ ที่จะยังให้เกิดประโยชน์กับ พี่น้องประชาชนคนไทยโดยส่วนรวม สังคมโลกโดยส่วนรวมผมก็มีความสุขครับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเช้านี้สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ